สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยหลานนะคะ มาช้าเลยเดี๋ยว ที่แรกว่าจะไม่ลงนะคะ วันนี้ให้ทุกท่านได้ลุ้นหวยไทยกันเต็มที่เนาะ ลุ้นหวยไทยหวยลาวพัฒนานะคะ FC กลัว FC จะจัดหวยลาวพัฒนากับหวยไทยกันไอ้นี่เนาะ ก็เลยว่า แต่ว่าหลานมันส่งแนวทางมานะคะ ส่งแนวทางมาเนาะ แอดก็ขี้คร้านแล้วครับ นั่นแหละค่ะ ก็เลยลงให้ทุกท่านนะคะ เผื่อมีบางท่านที่อยากจะจัดฮานอยอยู่นะคะ มีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ทุกคนมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลาน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปังมากค่ะ แตก 3 ตัว 2 นอยเลยนะคะ นอยกาชาดนี่เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็นอย VIP นะคะ มีสูตรหลานแล้วก็สูตรแอดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอ แล้วก็ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยของหลานนะคะ หลานก็ฝากมานะคะ ที่แรกว่าจะไม่ลงนะคะ ที่แรกว่าจะไม่ลงให้ทุกคนลุ้นหวยกันเต็มที่ แต่ว่าหลานก็ฝากมาแล้วนะคะ แล้วก็เลขเพื่อนหลานนะคะ ไม่รู้ยังจะเอากันอยู่ไหมนะคะ เลขเพื่อนหลาน เอ้า เดี๋ยวแอดก็ลงให้ดูนะคะ ลงให้ดูทุกคน หวยลาวพัฒนานะคะ หมายถึงหวยลาวพัฒนาเด้อ เผื่อทุกคนชอบนะคะ งวดไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกมา 2 งวดแล้วนะคะ แต่เผื่อทุกคนชอบนะคะ แอดก็จะลงให้ดูนะคะ เรามาดูกันเนาะ หวยฮานอยเรานะคะ ออกตัวไหนอะไรยังไงเด้อ นี่นะคะ 1 นะคะ 1 เข้าไปที่นอยปกติเต็มๆเลยเนาะ นี่ 12 เลยนะคะ เข้าเด้งเลยนะคะ 126 ป๊าด เข้า 3 เด้งเลยตัวนี้ นี่นะคะ 126 แล้วก็ 896 นะคะ 896 นี่แตก 3 ตัวนะคะ แตก 3 ตัวอันนี้เนาะ 896 นะคะ แล้วก็ โอ้ นี่ 1 นะคะ 1 เข้าพิเศษด้วยนะคะ 1 เข้าพิเศษด้วยเนาะ โอ้ 2 ก็เข้านะคะ 1 เข้าพิเศษด้วย ตัวเม็ดเดียวนางให้ก็คือ 1 นะคะ เม็ดเดียวคือ 1 ส่วนมากทุกคนจะรูด 6 นะคะ รูด 61 กันมากกว่านะคะ ส่วนมากจะรูด 61 กันนะคะ มันจะไปหวยลาวพัฒนาไหมเนาะ สูตรนางยิ่งชอบไปหวยลาวพัฒนาอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ทำไมมันมาทางเลขรถแอดนะคะ มีเบิ้ลอีกแล้วนะคะ ทุกคน มีเบิ้ลอีกแล้วเนาะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อค่ะ อันนี้หลานก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะ สงสัยนางทำจนเคยชินแล้วค่ะ ก็ส่งมานะคะ กับเลขแนวทางเพื่อนหลานนะคะ ฝากมาค่ะ เขาฝากมาแอดก็จะลงให้ทุกคนดูนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะชอบไหมนะคะ ก็ลองจัดดูค่ะ ก็ลองจัดดูถ้าชอบนะคะ วันนี้มีทั้งหวยลาว หวยไทย หวยฮานอย หวยหุ้นนะคะ ทุกคน อุ้ย ออกหลายหวยค่ะ ว่าซั่น เอาลองดูนะคะ เผื่อชอบกัน เผื่อจัดกันนะคะ ทุกคน เพราะว่า 3 ตัวนางแตก โอ้ แตกตัวเน้นเลยนะคะ ถ้าได้แล้วก็พักนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะ ว่ามันจะออกอะไรนะคะ หวยแต่ละหวยเนาะ เราก็รอลุ้นหวยไทยกันนะคะ หลังหวยไทยออกเราก็มาพูดคุยกันนะคะ ทุกคน อุ้ย จักสิออกตัวใด จักเขาสิล็อกกินตัวใดเนาะ เอามาดูกันนะคะ ไปไวเลยเด้อ นี่ 93 ก็เข้านะคะ โอ้ นางเจาะเข้าเลิศเด้ โอ้ย ช่วงนี้หลานปังมากนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้นางให้อย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะทุกคน ฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรหลานของวันที่ 16 นะคะ มีสูตรหลักกับสูตรรองนะคะ ให้ไปที่ 2 นะคะ เม็ดเดียว 732 นะคะ เด่น 732 เลยนะคะ นี่ 2 เม็ดเดียวนะคะ เด่น 732 นะคะ 22 11 20 21 นะคะ ตัวเน้นอยู่ที่ 22 11 ทุกคนเบิ้ลค่ะ นางให้เบิ้ลนะคะ 22 11 ไม่รู้หวยจะเบิ้ลด้วยไหมนะคะ 322 011 นะคะ 201 211 นะคะหวย นี่นะคะทุกคน นี่ โอ้ 32 คืองามแท้เฮ้ย นี่นะคะ นางแถมให้เนาะ 32 นี่เลขรถแอดเลยนะคะ 32017 นะคะ 32017 3731 3064 นะคะ 3731 3064 นะคะ ทุกคน 373 301 309 640 นะคะ อันนี้เป็นสูตรรองนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน โอ้ย โอ้ย เลขทำมาหากินแอดหมดเลยนะคะ ตัวแถมของนางนะคะ ไม่มีงบน้อยแล้ว มีแต่ตัวแถมบาทแล้ว โอ้ย แอดว่ามาแน่ๆ เลยนะคะ 32 24 34 นี่แหละค่ะ ข่อยมัก ข่อยสิจัด เผื่อคนชอบนะคะ เผื่อคนยังจะไปฮานอยอยู่นะคะ ที่แรกแอดก็บอกว่าไม่ต้องทำหรอกนะคะ <laughs> แอดบอกว่าไม่ต้องทำหรอก วันนี้ไม่มีใครเล่นฮานอยหรอกว่าซั่น FC สิหายหัวเอานะคะ เอ้า เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวก็ลงคลิปหวยเพื่อนหลานนะคะ ไม่รู้ทุกคนยังจะดูอยู่ไหมนะคะ เผื่อชอบนะคะ แต่ว่าไม่เข้ามาสองงวดแล้วนะคะ ทุกคน ยังจะเอาอยู่บ่ ไม่เข้ามาสองงวดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เอางวดนี้ก็ลองดูนะคะ เผื่อมาเนาะ ห่วย ตอนมันมาไม่ลงให้อีกซะละ เอาลองดูค่ะ ลองดู นี่แหละค่ะ ส่งมาพร้อมกันนี่แหละค่ะ เพิ่งจะจบไลฟ์สดนะคะ แอดก็ไลฟ์สดไปนะคะ เอามาให้ทุกคนดู เอาแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาดู เอาไปดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ หวยมันขึ้นนาน 8 นาทีเถอะค่ะ <laughs> ลงโลดบ่ค่ะ ไม่ 8 นาทีก็ลงไปโลดบ่ค่ะ โอ้ยเนาะ เอาลงไปโลดแล้วว่าซั่น นี่นะคะ งวดที่ 9 แล้วนะคะ โอ้ย แอดว่าแล้วเข้าวงการนี้มันจะออกยากนะคะ งวดที่ 9 นะคะ อันนี้นี่ แต่ว่างวดก่อนไม่เข้านะคะ แต่มีทุกตัวเลยนะคะ นี่ พูดถึงนะคะ ก็ใกล้เคียงนะคะ มีแต่ใกล้เคียงไปออกหวยฮานอยหมดเลยค่ะนี่ มีแต่ใกล้เคียงนะคะ 27412 นะคะ แต่ว่า 74 นางให้งวดก่อนนะคะ 74 นู่นนะคะ เอานี่ละ ดูไปด้วยกันนี่แหละค่ะทุกคน เขาฝากมาอีกงวดนะคะ แอดว่าแล้วมันสีบ่เนี่ย ไม่ เขาไม่ได้ไปเยอะนะคะ ทุกคน เขาไม่ได้ไปเยอะนะคะ เขาฝากนิดเดียวนะคะ บนอย่างเดียวไม่กลับด้วยนะคะ เขาลงทุนไม่ถึง 20 นะคะ หวยเอกชนนะคะทุกคน บ่ได้ว่าแบบจัดหนักจัดเต็มปานนั้นเด้ เพิ่นก็นี่ล่ะค่ะ เด็กน้อยเนาะ หัวก็ปี 2 ค่ะ ไม่งวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะคะ งวดก่อนก็ไม่เข้า โอ้ย เล่นพออันเป็นกระแส บนอย่างเดียวนะคะ เอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางกันเด้อ หมายถึงสูตรเพื่อนหลานเนี่ย หวยบ่แม่นอันนี้ หวยฮานอยนี่แคปเลยค่ะ สูตรหลานให้มาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแอดรีบลงให้เลย โอ้ย มาสายค่ะ บ่ายโมง โอ้ย แอดนึกว่านางจะไม่ทำให้แล้วนะคะ แต่นางก็ส่งมาพร้อมกับหวยเพื่อนหลานนี่นะคะ แอดก็เลยเอามาลงให้นะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ เอามาแบ่งปัน โอ้ย แอดก็มือสั่นหมดล่ะ อัน เก่งค่ะ เก่งหวย เก่งหวยแล้ว เอาเปลี่ยนปากกา เปลี่ยนปากกานะคะ เผื่อว่าหมานปังนะคะ โอ้ เอฟซีบอกปิดเครื่องหมดเลยแอดว่าซั่น <laughs> วันนี้ FC ปิดเครื่องหมดเลยนะคะทุกคน <laughs> ปิดเครื่องไม่เข้าแล้วค่ะ YouTube เฟซเฟิร์ส อีหยังเพจเพิดว่าซั่นติ หวยหลายโพดเมาเลขว่าซั่น ข่อยปิดเครื่องแล้วแอดว่าซั่นติ สวยอยู่เด้เฮ้ย เลขหมู่หลานสวยอยู่ค่ะ โอ้ย คัน หวยมันก็จะออกใกล้ๆเคียงกับตัว ใกล้เคียงกับหวยที่นางให้มาเลยนะคะ โอ้ หวยสวยอยู่ เอ้า โอ้ 8 นาทีแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ